สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสสคสงขลา Weekly News นะคะกับดิฉันนางสาวสุริยาดับชัยเจ้าพนักงานแรงงานประจำสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา สำหรับสัปดาห์นี้เป็นการรายงานข่าววันที่ 19 ถึง 25 ตุลาคม 2567 ทางสำนักงานจะมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วันที่ 21 ตุลาคม 2567 นางสาวธิตาพร ลายจันทร์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ ในโครงการจัดเวทีสัมมนา เรื่องสิทธิและการคุ้มครองแรงงานภาคเกษตรมีจริงหรือไม่เกิดขึ้นได้อย่างไร ให้แก่กลุ่มแรงงานข้ามชาติภาคเกษตรกรรมในพื้นที่จังหวัดสงขลา ณ โรงแรมสยามโอเรียนทัล จัดโดยมูลนิธิเพื่อสิทธิแรงงาน วันที่ 22 ตุลาคม 2567 นายทุวานนท์ดวงจักรสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลามอบหมายให้เจ้าหน้าที่สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ณ บริเวณอ่างเก็บน้ำพรุพลีควายหมู่ที่ 2 ตำบลนาหม่อม อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลา โดยมีนายเสวตเพชรนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธาน วันที่ 22 ตุลาคม 2567 นายทุวานนท์ดวงจักรสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประจำเดือนตุลาคม 2567 เพื่อทราบแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานรวมถึงโครงการกิจกรรมแนวทางการดำเนินงานในปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ตามนโยบายที่สำคัญของกรมรวมถึงรับฟังปัญหาอุปสรรคจากการทำงานของหน่วยปฏิบัติและหน่วยงานในสังกัดโดยมีเรือเอกสาโรจน์คมคายรองปลัดกระทรวงแรงงานรักษาราชการแทนอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในการประชุม วันที่ 22 ตุลาคม 2567 นายอภิชนแก้วมณีนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการพร้อมด้วยนายยงยุทธทองสงนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการและนางสาวอัญชิลาด้วงช่วยนักวิชาการแรงงานเข้าร่วมสังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟประจำปี 2567 ณ คลังน้ำมันร่วมสงขลาสตาร์ฟูเอล BSRC เซลจำกัด วันที่ 13 ตุลาคม 2567 นายทุวานนท์ดวงจักรสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมน้อมรำลึก ในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประจำปี 2567 วันปิยมหาราชโดยมีนายเสวตเพชรนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีณ ลานหน้าพระบรมราชาอนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา วันที่ 25 ตุลาคม 2567 นายทุวานนท์ดวงจักรสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา เป็นประธานในการประชุมสำนักงานประจำเดือนตุลาคม 2567 ครั้งที่ 1 เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามแผนและเป้าหมายของกรม ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา และผ่านระบบ Microsoft Teams สำหรับสาขาหาดใหญ่
เรามาต่อกันที่การรายงานผลการปฏิบัติงานณศูนย์แจ้งเรือเข้าอเวโปสงขลาระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 ตุลาคม 2567 นายทุวานนท์ดวงจักรสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานณศูนย์ดังกล่าว โดยมีผลการปฏิบัติงานดังนี้ค่ะ
โดยมีเรือแจ้งเข้าทั้งหมด 100 ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด 792 คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย 344 คน สัญชาติเมียนมา 209 คน สัญชาติกัมพูชา 241 คน และมีเรือแจ้งออกจำนวน 102 ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด 724 คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย 319 คน สัญชาติเมียนมา 225 คน สัญชาติกัมพูชา 202 คน และอื่นๆ 1 คน อีกทั้งเรายังได้มีการตรวจเรือหน้าท่าจำนวน 64 ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด 526 คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย 221 คน สัญชาติเมียนมา 192 คน สัญชาติกัมพูชา 113 คน
ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลานะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีข่าวสารอะไรมาให้ชมกันอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์